สวัสดีค่ะ มาพบกับปั๊บอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปั๊บมีรถสวยๆนะคะ ที่ตกแต่งนะคะ เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ตกแต่งไปบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรงทาโคม่านะคะ พร้อมตัวหนังสือนะคะ โลโก้โตโยต้าสีแดงค่ะ ถัดมานะคะได้เพิ่มเติมในเรื่องของไฟตัดหมอกและที่ครอบไฟตัดหมอกค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ได้ติดตั้งคิ้วล้อนะคะออฟโรดแบบมีหมุดค่ะ มาพร้อมล้อแม็กยางค่ะ แม็กเป็นเลนโซ่นะคะ ขอบ 16 มาพร้อม ยาง Rock Terrain นะคะ RT ติดตั้งชุดยกนะคะ ด้านหน้า 2 นิ้วค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ได้ติดตั้งบันไดข้างเหล็กแบบสไตล์ออฟโรดค่ะ ถัดมานะคะ ติดตั้งเบ้ากันรอยนะคะ ลายเคฟล่านะคะ แล้วก็กันสาดข้างประตูนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เดี๋ยวมาชมกันด้านหลังนะคะ ด้านหลังได้ติดตั้งชุดยกนะคะ ด้านหลังก็จะยกขึ้น 2 นิ้วค่ะ ด้านหลังก็จะมีนะคะในรุ่นของ 4x4 นะคะ 4 wheel ก็จะมีสติกเกอร์ที่ติดด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นชื่อรุ่น 4x4 Disc Lock ค่ะ ด้านหลังค่ะได้ติดตั้งนะคะกันชนเหล็กแบบสไตล์ออฟโรดค่ะ ที่จะมาพร้อมหัวลากเรือนะคะ แล้วก็ winch 1คู่ winch แดง1คู่นะคะ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะ เดี๋ยวชมรอบคันกันนะคะ ในรุ่นของตอนเดียวนะคะ รุ่นเครื่องยนต์ 2.8 4x4 นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีค่ะ ก็จะมีสีเทาดำที่เราได้รีวิวอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินและสีขาวค่ะ ในส่วนของสีขาวจะลดไป 7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ในเกรดรุ่นของเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะจะเป็นแบบเบาะหนังนะคะ หน้าจอใหม่ค่ะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ หน้าจอแบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็การเล่นเพลงค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียว4x4 นำไปใช้งานนะคะ วันนี้นะคะปั๊บมีโปรดีๆ มาบอกนะคะ คันนี้นะคะที่ตกแต่งไปรอบคันนี้ ปั๊บแต่งให้ฟรีค่ะ ถ้าสนใจ ติดต่อปั๊บตรงนี้ได้เลยนะคะปั๊บจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามปั๊บไว้ด้วยนะคะ กดถูกใจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิป รถสวยๆมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย